สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมา ทำปกสมุดโน้ตนะคะ เพื่อที่จะส่งขายใน Amazon นะคะ ใครที่ทำ KDP Amazon อยู่แล้วอยากที่จะออกแบบปกสมุดโน้ตแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ ดูเท่ๆ dark ๆ อย่างนี้ก็วันนี้ก่อนก็จะมาแนะนำวิธีการทำง่ายๆด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ ให้เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะคะ New นะคะ วันนี้จะ ทำ ปกอยู่ที่ขนาด 6x9 นิ้วนะคะ 300 ppi นะคะ นี่นะคะ 6x9 นิ้ว 300 ppi นะคะ แล้วก็ Color Mode RGB Color นะคะ 8 บิตให้ตั้งค่าประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อตั้งค่าได้แล้วก็กด Create เลยค่ะ เราก็จะได้กระดาษสีขาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ วันนี้จะทำสีหลักก็คือสีดำกับสีขาวนะคะ ถ้าเราอยากที่จะให้รู้ว่าเป็นสีขาวหรือสีดำแท้ๆเนี่ยให้มาที่นี่นะคะ สมมุติว่ามันเป็นสีอื่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ให้กดตรงนี้ก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ มันก็จะมีสีขาวกับสีดำอย่างเงี้ยค่ะ สลับได้เลยค่ะ ถ้าสีดำอยู่ข้างบนก็เราก็สามารถที่จะใช้สีดำได้ ถ้าสีขาวอยู่ข้างบนก็เราก็ใช้สีขาวได้ ใครต้องการที่จะ อยากได้สีดำแท้สีขาวแท้ก็มาเปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า เราอาจจะไปคลิกที่นี่ก็ได้นะคะ หรือที่นี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าต้องการดำแท้ขาวแท้ก็ ให้มาจิ้มที่นี่ค่ะ แล้วก็สลับสีนะคะ ก็ขั้นตอนถัดไปนะคะ ให้เปิด layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะคะ ก็สี่เหลี่ยมที่มีเครื่องหมายบวกนะคะ อยู่ที่มุมด้านล่างขวามือนะคะ คลิกขึ้นมาเราก็จะได้1 layer นะคะ เมื่อเราได้สีดำอยู่ข้างบนแล้วให้ไปที่ถังสีนะคะ แล้วก็เทสีลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะทำหน้าปกสีดำกันนะคะ แล้วก็ตัวอักษรข้างบนคือสีขาวนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเปิดอีก1 layer นะคะ ขึ้นมานะคะ ทับ layer สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Type 2 นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้อความกันนะคะ เอาสีขาวขึ้นมาไว้ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็เมื่อได้ cursor ประมาณนี้นะคะ ให้เราคลิกขึ้นมานะคะ แล้วก็กำหนดขนาด ให้ใหญ่หน่อยนะคะ120ออกแล้วนะคะ120แล้วก็พิมพ์เลยนะคะ วันนี้จะชื่อหนังสือคือ Write นะคะ เอาตัวใหญ่นะคะ R I T E โอเค เราจะทำประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีรูปปากกา เนี่ยนะคะ หรือดินสอเอาไว้แทนที่ตัว I นะคะ เมื่อเราได้ตัวอักษรมาแบบนี้แล้ว ถ้าสมมติว่าเราชอบฟอนต์นี้เราก็ใช้ฟอนต์นี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบฟอนต์นี้ก็ให้เราไฮไลท์ ทั้งหมดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกฟอนต์นะคะ ส่วนมากร้านจะใช้ฟอนต์ที่อยู่ในโปรแกรม Photoshop เลยค่ะ ไม่ค่อยใช้ฟอนต์จากข้างนอกนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีลิขสิทธิ์ได้หรือเปล่า ถ้าเอาชัวร์ๆอันชอบใช้ที่ติดมากับโปรแกรมเลยค่ะ ก็คือปลอดภัยชัวร์นะคะ โอเค วันนี้ก็ลองเลือกดูนะคะ เอาแบบเรียบๆง่ายๆก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปตัวหนานะคะ เปลี่ยนขนาดตรงนี้นะคะ หรือจะเปลี่ยนสี ถ้าต่อไปเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ สีขาวนะคะ สีขาว โอเค สีขาวนะคะ เมื่อได้สีขนาดฟอนต์ตามที่ต้องการแล้วก็กดถูกไว้แบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อย แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะ เราจะไม่เอาตัว I ใช่ไหมคะ กลับเข้าไปใหม่ค่ะ ไปไอ้ cursor อยู่ที่ข้างหน้าตัว T แล้วก็กดลบตัว I ออกไปนะคะ แล้วก็เคาะ space สัก2ครั้งนะคะ เพื่อให้ตรงนี้มีช่องว่างนะคะ โอเค เมื่อได้ช่องว่างแล้วก็ เรียบร้อยแล้วกดที่ถูกข้างบนเลยค่ะ แล้วก็เปิดขึ้นมาอีก1 layer นะคะ เราจะสร้าง ปากกาขึ้นมาเอาไว้ระหว่างนี้นะคะ ขยายหน้าจอขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเค คราวนี้ layer ว่างจะอยู่ด้านบนนะคะ ให้เราไปที่นี่ค่ะ สี่เหลี่ยมจุดปะนี่นะคะ ถ้าคลิกขวาก็ มันจะเป็นนี่นะคะ rectangular นี่นะคะเป็นสี่เหลี่ยมจุดปะนะคะ แล้วก็ล่างลงมาเลยค่ะ เป็น อย่างนี้โอเค แล้วก็ไปที่สังสีเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เทเข้าไปในจุดประเลยค่ะ เอาเส้นจุดปะออกก็คือ Ctrl D นะคะเส้นจุดปะก็จะหายไปแบบนี้นะคะ นะคะ move to ก็เคลื่อนได้นะคะ หรือถ้าใครยังขนาดไม่พอใจนะคะ กด Ctrl T นะคะ แล้วก็ปรับขนาดได้นะคะ ถ้ากดชิปค้างไว้ เราจะสามารถที่จะ ขยายเป็นแบบด้านแต่ละด้านไปได้อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็น alternate นะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่ขยายไปแบบพร้อมๆกันนี้ค่ะ โอเค ก็ลอง ทำดูตามความต้องการเลยนะคะ เมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วกดถูกข้างบนเลยค่ะ ทีนี้เปิดอีกหนึ่ง layer นะคะ เปิดขึ้นมาทับที่ layer เมื่อกี้ตรงที่ด้ามปากกานี่นะคะ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer แล้วก็ไปที่ Pen Tool ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ปุ๊บแล้วกดมาเลยค่ะ เราจะทำรูปสามเหลี่ยมนะคะ mark เอาไว้ตรง ปลายนี่ ปึ๊บ เมื่อเราได้สามเหลี่ยมตามต้องการแล้วนะคะ Ctrl Enter นะคะ มันก็จะมีเส้นประขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ถังสีนะคะ เทสีขาวเข้าไปในเส้นประ เอาเส้นประออก Ctrl D เลยค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยละ เมื่อกี้ layer สามเหลี่ยมเราอยู่ที่ layer 3นะคะ ไปที่เดิมเลยค่ะ เส้นประสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลากมาอย่างนี้นะคะ เลื่อนมา เพราะเดี๋ยวเราจะทำหัวปากกานะคะ เลื่อนมาในตำแหน่งที่เราพอใจแล้วเราก็ลบเลยค่ะ กด delete นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นประออก Ctrl D นะคะเราก็จะได้ เห็นไหมคะ Ctrl D เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะทำที่ด้ามปากกานะคะ ให้มีที่หนีบปากกาไปที่เส้นประสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ลากลงมานะคะ ให้พอดีกันกับด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ถังสีเทสีขาวเข้าไปข้างในจุดปะนะคะ เอาจุดปะออก Ctrl D ค่ะ แล้วก็ไปอีกที่สี่เหลี่ยมหนึ่งนะคะ สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งสี่เหลี่ยมนะคะ โอเคดูให้เท่ากันนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวนะคะ แล้วก็เทสีขาวไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาจุดปะออก Ctrl D นะคะ ลองดูได้หรือยัง ถ้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กด Ctrl ตรงนี้นะคะ รวม2 layer นี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็ไปที่พอรวม2 layer แล้วก็ ไปที่ Merge Layer นะคะ layer นี้ก็ปากกาก็จะเป็น อยู่ layer เดียวกัน เพื่อที่เวลาเราจะไปที่ Move to นะคะ เราสามารถที่จะเคลื่อนได้หมด อย่างนี้นะคะ วางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ มาที่นี่นะคะ ไม่ต้องรวมนะคะ กด Shift แล้วก็เลือกทั้งหมด3 layer นะคะ แล้วก็กด Ctrl T ค่ะ งั้นกดพลาดไปพอดีไปรวม layer สีดำด้วย ยกเลิกก่อนนะคะ กดแค่2 layer ข้างบนนะคะ แล้วก็กด Ctrl T ค่ะ นี่ กด Alternate นะคะ มันจะได้ไปพร้อมๆกัน Alternate แล้วก็ ซูมเข้าซูมออกเนี่ยค่ะ ดึงเข้าดึงออกแล้วได้ขนาดที่ต้องการ ปึ๊บ เรียบร้อย หรือเราจะเอาด้ามปากกาขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้ อันนี้ลองทุกคนลองเอาไปแบบประยุกต์กันดูนะคะ ก็อย่าพยายามทำแบบเดียวกันเหมือนกันนะคะ ขอให้ของเป็นต้นแบบก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสมุดแบบนี้เข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะนึกว่าแบบลอกกันมานะคะ ขอให้ใช้เป็นไอเดียนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ไปที่ brush tool นะคะ แล้วก็กำหนดขนาด หัวปากกา พยายามใช้แค่เป็นไอเดียนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เขียนเลยค่ะ โอเค ถ้าไม่ได้ก็ Ctrl Z นะคะ ลบออกแล้วก็เขียนใหม่ โอเค ก็ เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าเราก็ได้ปกสมุดเท่ๆ แล้วก็มีไอเดียตรงที่มีปากกา ไปตัวแทนตัว I ประมาณนี้ค่ะ เท่ๆ dark dark ดำดำแล้วก็เมื่อเราได้ปกสมุดขนาด 6x9 แบบนี้แล้วนี่ยังเป็นด้านหน้าของปกนะ เราไม่สามารถที่จะยังไม่สามารถส่งได้แบบนี้นะคะ เราต้องไปโหลด template ของ Amazon เข้ามาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวอันจะเอาลิงก์ตรงนี้ ใส่ไว้ให้นะคะ ข้างล่างนะคะ ก็เมื่อเข้ามาที่หน้าของ cover template เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ขนาดนะคะ เมื่อกี้ขนาด 6x9 นะคะ แล้วก็ข้างในก็อันนี้แล้วแต่เราเลยค่ะ ถ้าข้างในเรามีขนาด 100 แผ่นแล้วก็ใส่ 100 แผ่นนะ ถ้ามี 120 แผ่นก็ใส่ 120 แผ่นนะ เดี๋ยวจะใส่ 100 แผ่นนะคะ อย่างนี้นะคะ กระดาษข้างในก็เป็นสีขาวนะ แล้วก็ดาวน์โหลด template เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่ Photoshop ค่ะ แล้วเราก็ไปดึง template เมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะคะ โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 6x9 แล้วก็100 แผ่น อย่างนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่หน้าที่เราออกแบบเมื่อกี้นะคะ เรารวมทั้ง4 layer นี้เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ merge layer นะคะ เป็น layer เดียวกันจะได้ copy ออกมาง่ายนะคะ แล้วก็ไปที่นี่เหมือนเดิมนะคะ สี่เหลี่ยมจุดประนะคะ แล้วก็คลุมเลยค่ะ คลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ Ctrl C นะคะ Ctrl C เพื่อที่จะ Copy แล้วก็มาเปิดที่หน้าอันนี้นะคะ cover template นะคะ แล้วก็ Ctrl V นะคะ โอเค แล้วก็เอาปกหน้าไปใส่ ด้านขวานะคะที่เป็นปกหน้าตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ไปเปิดมาอีกหนึ่ง layer ระหว่างกลางนะคะให้อยู่ด้านล่างของปกหน้านะคะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นสีดำนะคะไปที่ถังสี เทสีดำลงไปแล้วก็จะได้ปกทั้งหน้าทั้งหลังของสมุดเพื่อที่จะเตรียมส่ง Amazon ได้แล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เวลาเราเซฟนะคะให้เราเซฟเป็นไฟล์ PDF นะคะ นี่นะคะเป็นไฟล์ PDF นะคะ ให้เขียนชื่อไว้ว่า อันนี้เราเป็นโน้ตบุ๊กนะคะก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ เซฟเป็น PDF นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันค่ะเมื่อกี้ที่เราเซฟเข้ามานะคะ ตึงโอเคนี่นะคะ เราก็จะได้ขนาดหน้าปกที่จะเตรียมพร้อมที่จะส่ง ก็วันนี้อันก็ พาทุกคนมาออกแบบปกง่ายๆก็หวังว่าทุกคนคงที่จะทำตามได้ง่ายๆนะคะก็ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมาแบ่งปันวิธีการทำไส้ในหรืออะไรอื่นๆอีกนะคะก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ก็โอเคค่ะสมควรแก่เวลาแล้วสวัสดีค่ะ